สวัสดีครับ ก่อนอื่นผมขอแนะนำตัวก่อนผม นิวเซมเตอร์สมชายเจริญ วันนี้ครับเป็นโอกาสดีครับ ที่ผมได้ขึ้นมาบนตึกสูง เมื่อคืนก็นอนที่นี่ครับ แถวราชเทวีสิริขับเซ็นเตอร์ วันนี้ผมจะมาพูดถึงธรรมชาติครับ ตอนนี้ผมมองออกไปข้างนอกที่กรุงเทพนี่ประมาณสักสิบนาฬิกา มีรถวิ่งกันเต็มถนนไปหมดเลย ตอนนี้ผมอยู่บนตึกสูง อันเนี้ยผมเห็นธรรมชาตินี้แล้วก็ผมได้ล้างจานครับ เมื่อกี้ผมได้ทานข้าวทานอาหารบนตึกชั้นยี่สิบนี่ แล้วได้ล้างจานด้วยน้ำยาล้างจานครับ น้ำยาล้างจานของอะโทมี่ น้ำยาล้างจานของอะโทมี่เนี่ยบรรจุหนึ่งลิตร แต่วันนี้ผมจะพูดถึงน้ำยาล้างจานอะโทมี่ว่ามีคุณสมบัติพิเศษอย่างไรที่ทุกท่านควรจะต้องได้ใช้ ผลิตภัณฑ์น้ำยาล้างจานของอะโทมี่เนี่ยเขาเรียกว่า Dish Washing Liquid ทีนี้มันดียังไง น้ำยาล้างจานของอะโทมี่เนี่ยมันถนอมมือนะ อ่อนโยนต่อผิว บริษัทที่ผลิตคือบริษัท พี ไนน์ Corporation ซึ่งบริษัทโทมี่เนี่ยไปประเทศไหนก็จะให้บริษัท ในประเทศนั้นน่ะผลิตมาหนึ่งบริษัท ซึ่งจะทำให้เป็นประโยชน์ต่อประเทศทำให้เศรษฐกิจของประเทศที่โทมี่เข้าไปเนี่ยมีเศรษฐกิจดีขึ้น น้ำยาล้างจานอะโทมี่ก็เหมือนกัน บริษัทอะโทมี่ก็ได้ให้บริษัท พี ไนน์ ซึ่งมีมะพร้าวมากในประเทศไทยเป็นอันดับหกของโลก ได้ผลิตน้ำยาล้างจานที่ผลิตจากน้ำมันมะพร้าว ซึ่งขจัดไขมันได้ดีนะครับ ขจัดคราบได้ดีมาก ซึ่งสามารถที่จะล้างขวดนมเด็กได้ และจะมีกลิ่นหอมของเลมอน กลิ่นมะนาวเนี่ย ปราศจากสารกันเสีย และปราศจากสาร เอส แอล เอส และ แอล เอ เอส ซึ่งเป็นสารที่จะระคายเคืองต่อผิว อันนี้การที่ผสมน้ำมันมะพร้าวเนี่ยจะทำให้น้ำมันมะพร้าวเนี่ยมันมาถนอมมือของผู้ใช้ แล้วก็ได้ทดสอบเกี่ยวกับเรื่องระคายเคืองต่อผิวจากสถาบันเดอร์มาสแกนเอเชียของประเทศฝรั่งเศสมาแล้วว่า มีคุณสมบัติที่จะไม่ระคายเคืองต่อผิวและบำรุงผิวได้ดี ผมจึงขอแนะนำน้ำยาล้างจานของ Atomy หรือผลิตน้ำผลิตภัณฑ์ล้างจาน Atomy ให้ทุกท่านได้มาใช้ดู ผมคิดว่าจะเป็นประโยชน์แก่ผู้ใช้ แล้วก็เป็นประโยชน์แก่ผู้ที่จะทำธุรกิจ ราคาขายปลีกก็ สองร้อยสี่สิบ บาท ราคาสมาชิก หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท ซึ่งเป็นราคาที่จับต้องได้ ผมวันนี้มีโอกาสแล้วที่จะได้มาแนะนำและได้ใช้เองด้วย ผมขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ